สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Maruno นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเกม Stick Fight นะครับ เป็นเกมไอ้ก้างปลาต่อยตีกันนั่นเองนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นกันกับเพื่อนๆได้สนุกมากๆนะครับ เป็นเกมแนวแบบ จอยปาร์ตี้กันอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็มาต่อยตีกันแบบ <laughs> ไม่มีอะไรเลยฮะ สาระไม่ค่อยมีในเกมนี้ แต่ว่าสนุกมากๆครับผม เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเนี่ย ลองหาใน Steam ดูได้นะครับ ราคาแค่ สามสิบเก้า บาทมั้งครับ ใช่ครับ เดี๋ยวภายในตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับผม Let's go
เกมไอ้สัตว์
ผิดกฎเกม
แพรี่ทำไมแพรี่ทำไม
แอรี่ก็มา เฮ้ย สีอะไรวะสีเขียววะ
มันบล็อกยังไงวะเธอ
สีเขียว
เฮ้ยขยับไม่ได้อีกแล้วอ่ะเพื่อน กูเป็นอะไรเนี่ย
อยู่
เนี่ยนะครับ พอเริ่มเกมมาได้ไม่นานเนี่ยผมก็เจอกับปัญหาเลยครับคือมันขยับไม่ได้นะครับ
เหี้ยกูร่วงเลย โชวิน
กดเดินไม่ได้เลย แต่ว่าไม่นานมันก็หายเองครับผม
เฮ้ยเฮ้ย อ่าฮะเออเออเออเหี้ย
ทำไมวะทำไมขยับไม่ได้
กูรอดได้ยังไงวะ
ยกยกยก
โอ้ยทำไม
ฮะมัน
นี่
ใครสีแดงอ่ะใครสีแดงอ่ะ
กูสีอะไรวะ
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เอ้า
<laughs>
สรุปกูสีอะไรกันวะเนี่ยวะเนี่ย
รอบนี้กูสีอะไร
งงสีว่ะ
เออกูสีอะไร
เอามาร์คสีม่วงไม่ใช่เหรอ
โอมาร์คสีเหลือง
กูสีม่วงไอ้เหี้ยรอบเนี้ยเออรอบ
ออกมาสีเหลือง
เอาเหรอ
นี้กูสีม่วงเออ
เอาสลับกัน
เออกูก็ว่าอยู่แป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งตีดิไอ้เหี้ยสีเขียวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ใจเย็นดิโอ้โหแทงยับเลยโอ้
ไอ้เหี้ย
ย
ตายซะบอกเมืองตายซะเออตุ้ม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 
มาดิ มาดิแทง แทง แทงแทงแทง
เอ้ยแทงแทงแดนเซอร์แดนเซอร์เรา
แทงดิ
ไอ้สีส้มวะ
แดนเซอร์เหรอเออ
โอ้ นอนเลย
มึงก็ให้กูเล่นก่อนดิเหี้ยกูว่าอยู่กูไม่ขยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพาไปเก็บมันเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดตัวเอง
อืออือ
เฮ้ยเยอะเยอะ
เออเอา
ไอ้ยันหยุดระเบิดตัวเอง
ระเบิดตัวเองระเบิดตัวเองเฉย
ดิวะ
กูสีม่วงมาร์คมึงสีเหลือง
กูสีอะไรนะ สี สีเหลืองวะ
เออ
กูสีเหลือง
เอ้ยเอ้ย
กูสีเหลือง กูสีเหลืองมาดิ มาดิ
ฟรีเอฟฟรีเอฟฟรีเอฟฟรี
กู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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
อืออือ
กูเนี่ย
พี่
อืออือตีฟรี
เออ
เอาเอา
ตีฟรีตีฟรี
กูตายแล้วเออ
มาดิมาดิสีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอ
ตีฟรีโอ้ยปืนปืน ปืน อ๋อ
เอ้า
ลบ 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 ลบ
ไอ้เหี้ยโดน
มอบมอบ
โดน
งูแดง
เอ้ยงูงู
แบกโดนงูฉก
โดนงูแดงเหี้ย
อือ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 ซ้ำศพ
เอางูแดงอีก
อ้าย
เจ้าของ
กูมีปืน
งูแดงเจ้าของ
กูมีปืน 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 โอ้โห
มีปืนเหรอมีปืนเหรอ
ต่อย
ปืนแพ้หมัดได้ไงวะ
ต่อยเอง
ฮัลโหล
นี่นี่นี่เอฟฟรีเอฟฟรีเฮ้ย
อืม เอ้ยฟรีฟรี
เฮ้ย
ปืนงูปืนงูโอ้ยปืนงู
มึงเลิกต่อย
เฮ้ยหลบมุมหลบมุม
ปืนงู
สีเขียว
เฮ้ยหลบมุมหลบมุมเฮ้ยหลบมุมอยู่
อุ๊ย
เออ
หลบมุมหลบมุม
เฮ้ยโอ้ยอะตบตบ
เฮ้ยหลบหลบ
คิวคิวลงไปคิวลงไปลงไปคิวลงไปคิวลงไป
ตบนะ
เนียนเนียนเนียน
ไอ้งูงูมันลอยมา
เออเออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูบอส map กูบอส
มันได้กูเป็นลิงไอ้สัตว์เลย
map กูบอส map มาดิ กูบอส map
ชิบหายแล้วเออ
เออบอส map บอส map มาดิ
ฆ่างูไม่ได้ฆ่างูไม่ได้งูแดง
คิวคิว
เออ โอ้ยใจเย็นใจเย็น
คืองูแดง
เออ เอออ้า
อ้าวเออ
เฮ้ยเดี๋ยวคนนึงมันยืนเนียนมันยืนเนียนมันยืนเนียนขวา
เออมันเนียนมันเนียน มันมีคนเนียนมันมีคนเนียน
ฟรีแม่งไม่ตายเฮีย
เออเออ เนียนหรอเนียนหรอเอามีคนเนียน
เฮ้ย
ใครเนี่ยโอ้เดี๋ยว
เอ้ย
มีเนี่ยเนี่ยเอากระบอก
ไม่คนเนียน
เอ้
ไอ้เหี้ย
ยยังไม่ตายยังไม่ตายสู้อยู่สู้อยู่
เหี้ยมันในพุ่มไม้เหี้ย
เอ้
เออเออ
เนียนเฉย
เอาเอามาดิบอสบอสไอ้กลาง
เย้
เออยิงยิงเอ้ย
บอส
เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
แม่มันนอนอยู่ในพุ่มไม้เหี้ย
เออ
โอ้ hello man hello hello
เอ้ยเอ้ย
กูติดหนามตายเหี้ยตรงกลาง
โอ้โหโอ้โหซอง
เอ้ยเอ้ย
ตก เอ เอฟ เค
โอ้ย
เหือตาย
โหโดนน้ำ <laughs> โดนน้ำ
ตกมัน เอ เอฟ เค นี่หว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่กู F F ไอ
อะไรอะมันยิงงูได้เหรอ
อ่ะ
อ๋อ F
อุ้ยปืนยิงงู ยิง
เอางูแดกงูแดกงูแดกเออ
เรียบร้อย
งูแดง เป็นไงเรา
เฮ้ยกูสีอะไรนะสีเหลืองสีเหลือง
กูเลี้ยงมาดีกูกูเลี้ยงมาดี
คิว
เอ
คิว
โอ้ยเชี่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 ย
อ
คิวลาก่อน
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
คิว มึงรอดได้ไงวะคิวมึงรอดได้ไงวะคิว
โอ้โห ยังไม่ได้เล่นเลย
เอ้ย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 
โอ๊ย
เอาบอสมึงจะรอดมึงจะ
คิว
เออซูมันเซอร์
ไม่รอดกูเลย
โอ้โหเหี้ยตัวพ่อมึงตาย
ไม่รอดยิงฟรี
กูไม่รอด
เหี้ย
เฮียถือปืนรอแล้วอ่ะ
กู
โคตรเกรียน โอ้ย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 นัวจัด
เฮ้ยดาบดาบ มาดิชงเชงชงเชง
เออเออเออใครสีแดงเออเออ
ชงเชง
ตัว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 มันเกินไปตัว
ฉีดน้ำ ฉีดน้ำฉีด
โอ้ยอยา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 
น้ำขาวๆอยู่แล้ว ขาวๆอยู่แล้วมา
เออเออเออเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อน
อุ้ยอุ้ยกูแทง
อุ้ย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 
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูแข็งระเบิดกูระเบิดกูแข็ง
หืม
โอ้ยจะ
ไอ้กูตกกูตกกูตก
โอ้ยตกเฉย
ไอ้เหี้ย เข้ามันมาตายเลยตรงนั้นอ่ะ
เหี้ยโอ้ดับดับดับ
อืม
อุ้ยอุ้ยแทงแทงแทงไล่แทงไล่แทง เอาเลยเพื่อนปาน
ดีไปไหนพี่ชายจะดีไปไหนพี่ชาย
ปานวาลีอุบลท่าที่สอง
กูรอปืนอยู่
เออ
เอ้ย
กูรอปืนอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยกูตกกูตก
โอ้ย
ไปไหนเนี่ย
โอ้ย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 
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืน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 เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ เออยิงงู ฉมวกแทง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 
กูไปไหน เออโหเหี้ย
อุตส่าห์ได้แทง
เอ้าอีกคนนึงไปไหนวะ
เจ็บไง
เออ
เอฟมายัง
แล้วเชบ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  อุ้ย
ไอ้กล่องทับหัวตาย
อุ้ยทางทางทาง
กองระเบิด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 
อุ้ยอุ้ยปืนปืน
มาได้
ว้ายอุ้ยสวย
อ้า
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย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 
ไอ้กล่องจะทับหัวตาย
เฮ้ยกูมีปืนกูมีปืนกูมีอุ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นใคร
ตายเลย
ตัวมึงตัว
หาเรื่องอะไรกู
ตายเพราะอะไรวะ
กูตายกูเป็นยิงตายเหี้ย
ฉันตายเพราะอะไรกัน
เฮ้ยใครใครใครเนียนใครเนียนเออ
อุ้ยอุ้ย
ตัวมึง
สวยดิสวยดิวัดปืนกันไปเลยสวย
อ้าว
ในกล่องมีงูด้วย
เอ้าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยแอบกระตุก
อ๋อแหลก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 
อ๋ออ๋อแหลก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 เอ้าก็ตกเลย
แอบกระตุก
แล้วงูตรงกลางคืออะไรวะเนี่ย
มันทะลุไปไงวะ
ตัวเหี้ย
ก็ลงมาดิ สีแดงลงมาดิ เอาลงไปดิ ลงไปดิ กูซ้ำศพด้วย
ฟอนต์เป็นอะไรมากวะฟอนต์ฟอนต์เป็นอะไร
ตัวเป็นไรตัวตัวตัวเป็นไรบ้างเปล่า
ฟอนต์เป็นอะไรมากวะเออ
กูยิงกูยิง
ฟอนต์เป็นอะไรบ้างฟอนต์เป็นอะไรบ้าง
กูยิง
ตัวตัวเป็นไรตัว
ฟอนต์ จริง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 
ตัว ตัวตัวอุ้ยเหี้ยลูกซองแม่งเกินไปเหี้ยใครลูกซองวะไอ้เหี้ย
อืม อื ม
โดดได้
เสียงโคตรแน่นเสียงโคตรแน่น
ก่อนไอ้ก่อนไปเก็บผ้ามา
มาดิ มาดิโบร ลงมาลงมา
ตัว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 
โอ้ยกูตายเออ
ลงมาดิ ลงมาดิ เอาลงมา ลงมาดิ
โดนรับลูกปืนเหี้ย
เฮียโยนยืนรอเลย
เออ
มาดิ มาดิ
เฮ้ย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 ปืนปืน
ลงมาดิโบรลงมาดิโบร
มาดิ
มึงอีกแล้วเหรอมึงอะไรกับกูนักหนา
โอ้ยปืนหายปืนหายเฮ้ย
ขออนุญาตเนียน ขออนุญาตเนียนก่อนขออนุญาตเนียน
เฮ้ย
ลงมาดิ ลงมาดิเนียน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่โอ้โหตัว
เนียนไว้ก่อน เออ
หนามึงอะไรกับกูนักหนามึงอะ
อ้า
เออจะตายเหี้ย
อ้าเฮ้ยเฮ้ยกับเฮ้ยน้ำแข็งแตกน้ำแข็งแตก
เออ เออ เออเออมีคนแจมมีคนแจมว้ายตก
น้ำแข็งอ้า
บอกแล้วมึงโดน
ตายเหี้ยกูตาย
เฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนอยู่ เนียนอยู่
มาตุ่มมันแดงคืออะไร
เฮ้ย ปืนปืนอุ้ย ชิบหายละ
เอาเอาปืนหายแม่ง
เอ้า บัก เรามาสู้กันแบบชายชาเออ
เอา จ่ายจ่ายชาเดือ
โลภมากอะได้ปืนแล้วทำไงต่อ จะได้ปืนเหรอ
กำลังจะแบบสู้กันแบบชายชาติทหาร ตกเฉย เออ โดนเลเซอร์ไป โดนเลเซอร์ไป เอาปืนมา เอาปืนมา เอา โอ้โห เข้าใจผิดอีกแล้ว เข้าใจว่าตัวเองเป็นสีเขียว
อันนี้ป่ะปืนมันจำกัดเวลามันต้องรอช่วงท้ายๆก่อนป่ะ
เอาดิ เอาดิ เฮ้ย สีฟ้า สีฟ้าสู้ชีวิตจัง
เอฟเอฟมาแล้วดิเอฟมาต่อยกูเนี่ยต่อยกูเนี่ย
สีฟ้า เฮ้ย สีฟ้า
มาแล้ว
สีฟ้าสู้ชีวิต
ต่อยกู
สู้ชีวิต เอ
เอ้ย้เอ้
ย เอ้ย
ยเอ้ ยเอ้ยเอ้ย
เอาดิ เอาดิ
ไอเด็กไอแดงกูสู้ชีวิตเอาเอาหมดเอา
ไต่ไต่มาจากนรกไต่มาจากนรก
เยี่ยมมา
สีม่วงเนียนสีม่วงมัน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 เนียนเป็นศพไปเยอะสีม่วงมันเนียนเป็นศพ
เอาดิ เอาดิ เออมัน อือ อือ
เออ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 
เอามัน
เออเออเอออ๋อกูตายอ่ะ
เออ
ตายเลยอะเหี้ยเลย
มามาศึกลูกผู้ชายมาดิ
มาดิ ศึกลูกชายเอาดิ หยิบปืนคนละกระบอกไป
ลูกผู้ชายมาแล้วเลย
เออ เอาว่ะเออเอาว่ะ
ลูกผู้ชายทำดีฮีโร่
ต่อยดิโฟกิ
ลูก
ฮีโร่
โฟคิ
เอาไม่ต่อยวะไม่ต่อยกูวะมึงต่อยกู
ฮีโร่ฮีโร่ เออ
ไอ้
เหี้ย ไม่รู้ไปว่าภาพตายมากี่ตายก็ไม่รู้
มาเพื่อนตาตานี้ใครใครชนะก็คือชนะไปเลยมา มา วัดกันไปเลยดีกว่า
เอาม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 า
มา ตานี้ใครชนะคือชนะเลย
เฮ้ยโอ้มาได้แล้ว
เฮ้ย สีแดงเนียน สีแดงเนียนด้านซ้ายอะสีแดงเนียน สีแดงมันเนียนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยงูไปฉกมันงูไปฉกมัน
กูจนกูจนกู
เออเออ
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนตลอดเลย
เออ เออ เออ
เออ
ยิงมัน ยิงมัน เออ ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Stick Fight นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนๆที่สนุกอย่างที่ทุกคนได้ดูในคลิปเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้ไปถึง หนึ่งร้อย ซับสักทีนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ